เลยอ่ะผ่านมาจนกระทั่งวันนี้คุณก็ยังบอกว่าไม่รู้ทั้งทั้งที่สังคมก็จะบอกว่าคุณน่ะน่าจะรู้ที่สุดแล้วว่าว่าแตงโมตกอยู่จุดไหนจะหัวเรือเหมือนอย่างที่เขาบอกไหมหรืออะไรไหม
สังคมคะ สังคมซันรบกวนสังคมฟังซันนิดนึงนะคะ คือว่าซันรู้ ลักษณะ
อย่างที่เขาบอกไหมหรืออะไรไหม
สังคมคะ สังคมซันรบกวนสังคมฟังซันนิดนึงนะคะ คือว่าซันรู้ ลักซันก็บอกในทุกอย่างที่ซันรู้ไม่ได้มีปิดบังอะไรเลยค่ะ คือว่าทีนี้เนี่ย
เอากล้องนะเอากล้องนั้นมั้งกล้องนั้นเออ
คือซันรู้ว่าโมตกท้ายเรือหลังจากที่เดินมาฉี่ใช่ไหมคะ
กล้องกล้องสองไม่ยอม
แล้ว หลังจากนั้นเนี่ย พวกเราก็ได้วนกลับมาหาภายในไม่ถึงหนึ่งนาทีอะค่ะ แล้วเราก็มาหาเขาไม่เจอแล้ว นั่นคือสิ่งที่ที่ซันรู้ แต่ ถ้าเกิดสังคมอยากได้ยินแบบที่สังคมต้องการเนี่ยซันพูดไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้น ค่ะ
คือยังไงเขาคนหลายคนก็ปักใจว่ามันไม่ปกติอ่ะคนเราจะไปฉี่ท้ายเรือแล้วก็ล่วงตุ๊บลงไปอย่างเงี้ย
เราจะหาความปกติจากคนเมาไม่ได้หรอกนะคะ
เออ
จริงๆ แล้ว <laughs> แล้วคนปวดคนเมาที่ปวดฉี่ด้วยแล้วเนี่ย คือถ้าไม่งั้นก็ต้องฉี่ราดบนเรือค่ะ ก็มีทางเลือกไม่มาก
คือทนายทั้งสองท่านรู้สึกยังไงที่แบบผ่านมาสามปีสังคมก็ยังเชื่อว่าแตงโมยังไม่ได้รับความยุติธรรม
แปลกใจว่าทำไมสังคมถึงไม่เชื่อ เพราะว่าผมเข้าใจว่าที่เขาไม่เชื่อเพราะว่าเขาไม่ได้มาอยู่ในรายละเอียดของสำนวนคดีเขาเลยไม่เชื่อเขาเลยไม่เห็นเขาเลยฟังจากการนำเสนอไปอีกด้านเดียว
อืม ค่ะ
ไปเรื่อยๆเขาก็เลยเชื่อไปในมุมนั้น เท่านั้นเองครับแต่จริงๆพอคดีมันอยู่ตรงนี้มันไม่มีใคร สามารถหยิบเรื่องในสำนวนออกมาพูดได้ต้องรอให้ศาลท่านตัดสินแล้วเดี๋ยววันนั้นนะครับจะได้รู้รายละเอียดกัน
อืม ของคุณอยู่ฝั่งผู้เสียหายนะคุณอย่าไปพูดฝั่งเดียวกับเขานะเอายังไงคุณอาเดชา
เราก็อยากจะรู้นะว่าแซนเขาไปฆ่าแตงโมป่ะผมก็อยากรู้นะคุณแม่ก็อยากรู้
เออเออ เออ
นะแต่มันไม่มีหลักฐานไง
ประเทศไทยใช้กฎหมายที่เป็นหลักฐานถูกต้องไหม
คือเขาใช้พยานหลักฐานในการพิสูจน์ความจริง
ค่ะ
เขาไม่ได้ใช้ความเชื่อ
อืม
และไม่ใช้การจำลองสถานการณ์งั้นต่อไปในเวลาคดีมีการยิงกันเงี้ยจับคนร้ายไม่ได้ก็ไปจำลองดูสินะแล้วก็ใครก็ได้จัดให้มีการจำลองไม่จำเป็นต้องเป็นต้องเป็นตำรวจหรอก
อืม อืม
ใครก็ได้เอาคณะไหนหรือว่าผู้สื่อข่าวอาจงอาจารย์ที่ไหนแล้วก็เซ็นชื่อมาผมได้จำลองแล้วจำเลยเนี่ยเป็นคนฆ่าเขาตายต่อไปตำรวจก็ไม่ต้องไปหาหลักฐานแล้วจัดมันจำลองซะเลย
อืม
พยานหลักฐานไม่มีก็ไม่ต้องไปหาละจัดเดี๋ยวก็เชิญพวกนักร้องบ้างอาจารย์มหาลัยต่างๆนะ
ค่ะ
แล้วก็จัดการจำลองก็ลงชื่อจำเลยเป็นผู้ฆ่ามันมันไม่ได้หรอก
อืม
คือข้อสง
มันเป็นเรื่องอะไรมันเป็น
ข้อสงสัยข้อพิรุธข้ออะไรเนี่ยมันมันตั้งขึ้นมาได้
ครับ
ค่ะ
ครับแต่มันต้องตั้งบนพื้นฐานของความเป็นจริงมีมีที่มีการตรวจสอบมีการพิสูจน์
อืม ค่ะ
มาหมดแล้วมันต้องตรงนั้นครับไม่ใช่นึกเอา
แล้วที่คุณถามฉันว่าซันมีจริยธรรมหรือเปล่า
อ่า
คุณจำได้ไหมคะ
อ่า
คือซันก็ไม่ใช่ที่คนที่แบบสวดมนต์ไหว้พระทุกวันทั้งคืนอย่างนี้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งเลยนะคะ ที่ซันไม่ทำแน่ๆคือออกมากล่าวหาคนอื่นที่เราไม่รู้ข้อเท็จจริง และทำให้เขาเสียหายโดยแบบไม่รู้สึกอะไรอย่างนั้นนะคะ แบบนั้นเรียกว่าอะไรเหรอคะ
เพราะเขารู้สึกถึงความผิดปกติหรือเปล่าของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า จากสิ่งที่หนูเล่าหรือหลายๆคนเล่าบนเรือมันอาจจะดูมันไม่สมเหตุสมผลที่ใครสักคนหนึ่งแต่โดยเฉพาะเป็นแตงโมด้วยเนี่ยจะไปนั่งฉี่ท้าย
ค่ะ
แล้วก็ล่วงหายไปแล้วผาดแผลอะไรที่มันเกิดขึ้น จากที่หลายๆคนเห็นนะคะทั้งแผลที่ขาแผลที่หน้าหรืออะไรก็ตาม หลายคนก็เลยไม่เชื่อว่าแตงโมเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุแต่น่าจะมีจากเหตุการณ์อื่นมีทะเลาะวิวาทกันบนเรือไหมถามจริงๆ
ไม่มีค่ะไม่มีเลยค่ะแต่ว่าที่ฉันคิดว่าสังคมหลายหลายๆท่านเนี่ยไม่เชื่อว่ามันคืออุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดมาจากคนกลุ่มหนึ่งค่ะ
อืม
ที่ออกมาแพร่กระจายลัทธิเออเป็นทำตั้งตัวเหมือนลัทธิเอาความคิดความเชื่อตัวเองมาเผยแพร่ให้สังคมเข้าใจผิดแล้วก็มากล่าวหาคนบนเรือให้ต้องโดนทัวร์มาลง
อืม
แบบนี้มันยุติธรรมกับทุกคนไหมคะ
อืม
การหาความยุติธรรมให้กับใครสักคนเนี่ย ฉันยินดีช่วยนะคะแต่คือความยุติธรรมมันไม่ได้มีไว้สำหรับใครบางคนเท่านั้นไหม
อืม
คือพวกเราทุกคนบนเรือก็สมควรที่จะได้รับความยุติธรรมเท่าๆกันไม่ต่างกันนะคะ
มันมีคลิปหนึ่งที่มันออกมาเชื่อว่าคุณแซนก็น่าจะเคยเห็นนะคะเหมือนคนทะเลาะกันบนเรือที่นักข่าวได้มาน่ะ คลิปนั้นคือคือยังไงมีการทะเลาะกันจริงไหมเหมือนแย่งของอะไรกันอยู่บนเรือ
คลิปนั้นฉันไม่เคยเห็น
คือคือผมเรียนต่อขออนุญาตตอบแทนเลยนะไอ้คลิปพวกนี้
อ่ะ อ่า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 
พนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ยเข้ามาดูหมดแล้ว
ค่ะ
ใครรับรองอ่ะคุณบุ๋มกล้ารับรองไหม หรือใครแต่ใครกล้ารับรองไหมมันต้องเริ่มต้นจากการรับรองการมาธิการกฎหมายล่าสุดเนี่ยที่คุณวิรศักดิ์หรืออะไรนะเขาบอกรองอธิบดีอัยการภาคหนึ่งก็ยังบอกเลย
โอ้
คุณจะแก้ฟ้องคุณจะเอาหลักฐานใหม่เข้ามาเนี่ยคุณกล้ารับรองไหมล่ะ
อืม
คุณกล้ารับรองไหมแม้กระทั่งเสื้อแตงโมที่ส่งไปอเมริกากล้ารับรองไหม
เนี่ยฮะสิ่ง
คุณหมอกล้ารับรองไหม
สิ่งที่พี่
คุณต้องเริ่มต้นจากกล้ารับรองก่อนว่าเป็นเรื่องจริงคุณกล้ารับรองไหมล่ะเริ่มต้นก่อน
แล้วแล้วก็ แล้วก็คุณหมอท่านที่เอาเรื่องเนี้ยไปประชุมที่เขากล่าวอ้างนะคะว่าเอาไปประชุมที่สหรัฐอเมริกากับคุณหมอห้าร้อยท่าน และที่เขาบอกว่าคุณหมอห้าร้อยท่านนั้นหัวเราะเลยหลังจากที่ว่าเขาเล่าเรื่องนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซันอยากให้คุณหมอลองไปย้อนเทปดูดีๆก่อนนะคะเขาหัวเราะในเนื้อหาจริงๆหรือว่าสำเนียงสำนวนในการเล่ากันแน่คะเพราะซันฟังแล้วซันยังหัวเราะเลยค่ะเอางี้ นะคะ
อืม ทนายตุ๋ยค่ะ
ก็สิ่งที่พี่เดย์พูดเมื่อสักครู่เนี่ยครับว่าใครจะกล้ารับรองคลิปเสียงอะไรต่างๆผมแค่กำลังจะบอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐพนักงานสอบสวนผู้พิสูจน์หลักฐานหน่วยงานราชการที่เขาทำงานมาเพื่อจะหาพยานหลักฐานในการจะกล่าวหาใครอย่างเงี้ยเขาทำงานอย่างเต็มที่กี่สิบชีวิตครับที่เขาทำแล้วเขาจะมาช่วยคนบนเรือห้าคนทำไมครับ
อืม
แล้วเขาจะได้อะไรเขาไม่เอาตัวเองมานั่งเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางกับตำแหน่งหน้าที่ที่มีหรอกครับ
เพราะคนมองว่าห้าคนอยู่บนเรือเนี่ยมีมีตังค์ มีฐานะมีหน้าตาทางสังคมหรือเปล่าเขาก็เลยรู้สึกว่าเออมีเส้นมีสายกับตำรวจเยอะอย่างนี้หรือเปล่าคะทนายตุ๋ย
แต่ละหน่วยงานเขาไม่ได้รู้จักกันนี่ฮะพนักงานสอบสวนก็ทำงานแยกออกไปตั้งเป็นทีมพนักงานสอบสวนผู้ตรวจพิสูจน์หลักฐานหมอชันสูตรพลิกศพแล้วทุกคนจะต้องรู้จักห้าคนบนเรือนี้ไหมครับ
หมอชันสูตรพลิกศพก็ห้าสถาบันหลักฮะสถาบันใหญ่เลยนะคะ
พิสูจน์หลักฐานอีก
จุฬาธรรมจุฬาธรรมศาสตร์หมดเลย
แล้วในชั้นพนักงานอัยการเนี่ยมีคนที่ไปร้องอยู่ในช่วงนั้นเนี่ยครับ ทางนี้ถูกเลื่อนการสั่งฟ้องจากพนักงานอัยการเนี่ยผมจำได้เลยสามครั้งก็มาจากที่เขาไปร้องเรียนเนี่ยครับคุณอ่ะผมเอ่ยชื่อก็ได้คุณอัจฉริยะคุณหมอหญิงพรทิพย์แล้วเป็นเหตุให้มีการพนักงานสอบสวนสั่งให้พนักงานสอบสวนเนี่ยไปสอบสวนใหม่ตามประเด็นที่เขาสงสัยมันก็เหมือนวันนี้แหละครับผมยังบอกว่ามันคือเรื่องเก่าที่เล่าใหม่
อืม
ขั้นตอนกระบวนการทั้งหมดถ้าฟังจากที่ผมพูดเนี่ยฮะใครฮะจะมาทำเพื่อคนบนเรือห้าคนไม่มีหรอกครับ
ก็ไม่รู้สึกผิดเลยคนพวกนี้การโกหกนะครับผ่านมาหลายปีนะกี่ปีนะเคสนี้
ปีสองปีประมาณนี้นะเออ
คุณโกหกทุกวันพูดเรื่องเดิมๆบอกตัวเองว่าเรื่องราวเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้จนหลอกตัวเองสำเร็จว่าเรื่องมันเกิดขึ้นแบบนั้นจริงๆคนโกหกคนนั้นจะเชื่อว่าเรื่องที่ตัวเองพูดเป็นเรื่องจริง
อ๋อเหรออาจารย์
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือการพูดครั้งแรกในการให้ปากคำนั่นคือคลิปวิดีโอหรือหลักฐานสำคัญที่สุดในการอ่านภาษากายของคนนั้นว่าจริงหรือไม่จริง
วินาทีแรก
วินาทีแรก
ตอนนั้นน่ะเขายังหลอกเราไม่ได้และเขายังหลอกตัวเองไม่ได้
ถูกต้องมันยังใหม่อยู่เขาเรียกว่าความเชื่อมโยงระหว่างอารมณ์กับเหตุการณ์ยังเข้มข้นอยู่ตอนนี้เหมือนทุบหัวปลาพี่ก๊อฟทุบหัวปลาตัวที่หนึ่งเราเพิ่งเลยเคยทำครั้งแรก
ครับ
ภาพปลากำลังโดนทุบอะครับมันสะเทือนอารมณ์เราอยู่แต่ถ้าเรากลายเป็นพ่อค้าขายปลาไปแล้วนะทุบตัวที่พันแล้วเราจะรู้สึกอะไรไหมตัวที่พัน
เออจริง
มันเป็นแบบนั้นดังนั้นหากจะให้วิเคราะห์คลิปอะไรที่เกี่ยวกับคดีนี้ที่มันเกิดขึ้นมานานแล้วคุณต้องเอาคลิปแรกมาให้ดูครับไม่ใช่คลิปล่าสุด
มันจะมี
ฉันไม่ได้ทราบว่าเขาจับขาฉันสองข้างตลอดเวลาหรือเปล่าหรือมีเวลาไหนหรือยังไง ค่ะแต่คือตอนแรกที่รู้สึกก็คือเขาจับขาฉันไว้แล้วก็ไอเราก็นอนเล่นมือถือต่อคือไม่ได้สนใจอะไรค่ะ คือ บอกตรงๆว่าไม่ได้สนใจไม่คือไม่ได้สนใจจริงๆอันนี้คือ รู้แค่ว่าเขาเดินมานั่งจับแล้วก็โอเคเอาเราก็เล่นมือถือของเราต่อเพราะเขาทำธุระส่วนตัวเนาะ ค่ะ ก็ฉันบอกแล้วว่าฉันขอโทษด้วยค่ะที่ไม่มี social awareness เลยทำให้ เหมือนเหมือนดูประมาทแต่ว่าเราไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยจริงๆอะ
ขอขอเรียงลำดับตรงที่นั่งเรือย้ำอีกสักนิดนึงว่านั่งตรงไหนกันบ้างใครนั่งฝั่งไหนใกล้ใครตำแหน่งที่นั่งในเรือค่ะ
ฉันนั่งด้านหลังหันหลังไป เออใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนะคะขออนุญาตขอคำถามที่คุณแม่ให้ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้บอกว่ามีเพื่อนพยายามที่จะพาคุณแม่ไป นะคะตรงแม่ว่าที่เพิ่งมาให้ข่าวมาให้สัมภาษณ์นักข่าวใครคะ
อันนี้ฉันไม่ทราบเลยค่ะ
หยุดเรือหรืออะไรอะค่ะ แล้วทีนี้เขาตอนตอนเขาจะนั่งเขาก็จับขาฉันแล้วพอเขานั่งฉันก็เลยไม่ได้สังเกตเพราะเขาทำธุระส่วนตัวเขาแล้วว่าเขาจะจับอะไรฉันตอนนั้นคือฉันก็นั่งเล่นมือถือไปเรื่อยของฉันนะ
เขาจับคุณกี่มือ
ตอนนั่งตอนก่อนที่เขาจะนั่งเขาจับสองมั้งสองมือค่ะแต่ว่าเขานั่งลงไปแล้วเนี่ยฉันไม่ได้สังเกตแล้วค่ะ
แล้วยังไงฮะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บรู้สึกตัวอีกทีก็คือตอนที่เขาจะลุก คือเขาดึเหมือนเหมือนกับเอ่อทิ้งน้ำหนักมาที่ฉันนิดนึงค่ะแล้วคือฉันก็ตกใจง่ายแล้วคือเหมือนกับว่ามันตรงนั้นนะคือนั่งแล้วสามารถตกได้เลยอ่ะคือมันไม่มีที่จับหรืออะไรเลยค่ะฉันก็เลยตกใจเฮ้ยขอกูตั้งหลักแป๊บนึงอย่าเพิ่งดึง
คุณพูดกับเขาคำนี้
ใช่ค่ะ
แล้วเขาตอบว่า
เขาโอเคคือเขาไม่ได้ตอบเขาพยักหน้า ใช่ค่ะแล้วแต่คือพอเสร็จปุ๊บทีนี้เหมือนเขาอาจจะเสียหลักเขาก็เลย เซไปทางตรง ด้าน ด้านซ้ายของของเขาอ่ะ
ด้านซ้ายของเขาตรงนี้ถูกไหม
ใช่
อ่าแล้วก็จะมีเป็นกาบเรือด้านหลังถูกไหมฮะ
ด้านซ้ายตรงที่มันมีที่
มีไอ้ไอ้ไอ้ที่เป็นเหมือนกาบเขาเรียกกาบเรือใช่ไหม
ใช่
อ่าข้างหลังอ่ะ
คือเขาก็ไปเกาะตรงนั้นปุ๊บเขาก็เลยพลิกตกลงไป
พลิกตกไปต่อหน้าคุณเลยเหรอ
ต่อหน้าเลยค่ะแต่
แล้วคุณคว้าเขาไหม
ไม่ถึงค่ะคือมันไอ้ตรง
ตรงนี้ถูกไหมฮะเรือลำนี้ถูกไหมนี่ตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ
เขานั่งยองๆตรงนี้นะสีแดงๆนะ
ใช่ค่ะ
คุณนั่งอยู่ตรงนู้นเป็นแนวตรงลงมา
ค่ะ แต่พอเวลาพับพับไอ้เบาะอันนี้กลางลงไปปุ๊บเนี้ยฉันจะอยู่ขึ้นไปอีก
อีก step หนึ่ง
ใช่ซึ่งมันมันมันจะอยู่ขึ้นไปไกลกว่าจากอย่างจากภาพเนี้ย ทีนี้ก็คือเอื้อมไม่ถึง
ขอโทษนะคำถามสำคัญเขาฉี่ไหม
เขาฉี่ค่ะ
ฉี่จนเสร็จไหม
ก็อันนั้นฉันไม่ทราบว่าจนเสร็จไหมแต่ว่าก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งอ่ะสิบวินาทีได้อย่างน้อย
คุณยืนยันว่าเขาฉี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แล้วถ้าไม่งั้นเขาจะเดินไปนั่งทำอะไรตรงนั้นนะคะ
ไม่เดี๋ยวก่อนหมายความว่าเขาฉี่เสร็จปุ๊บเนี่ยคือเขาคือผมอยากรู้เขาฉี่เสร็จหรือเปล่า
อันนี้ฉันไม่ทราบว่าเขาฉี่เสร็จไหมแต่ฉัน
แต่เขาลุกขึ้นมาถูกไหม
ใช่ค่ะแต่เขาลุกขึ้นมา
เขาลุกขึ้นมาเสร็จปุ๊บเขาเขาพยายาม
เออจะพยายามจะลุกขึ้นมาแล้วเขาก็เกาะแบบเหมือนกับพยุงใช้ฉันเป็นที่พยุงนิดนึงแต่ฉันแบบตกใจฉันก็เลยลุกขึ้นมาแล้วฉันก็บอกว่าขอฉันตั้งหลักแป๊บนึง
อืม
ค่ะ
ผมขอสักเคสหนึ่งแตงโมผมไม่อยากใช้คำนี้เลยแต่มันคงต้องใช้มันจะได้ชัดเจนยังมีคนโกหกอยู่ไหม
อันนี้น่าสนใจมาก
ครับ
การโกหกนะครับผ่านมาหลายปีนะกี่ปีนะเคสนี้
ปีสองปีประมาณนี้นะเออ
คุณโกหกทุกวันพูดเรื่องเดิมๆบอกตัวเองว่าเรื่องราวเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้จนหลอกตัวเองสำเร็จว่าเรื่องมันเกิดขึ้นแบบนั้นจริงๆคนโกหกคนนั้นจะเชื่อว่าเรื่องที่ตัวเองพูดเป็นเรื่องจริง
อ๋อเหรออาจารย์
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือการพูดครั้งแรกในการให้ปากคำนั่นคือคลิปวิดีโอหรือหลักฐานสำคัญที่สุดในการอ่านภาษากายของคนนั้นว่าจริงหรือไม่จริง
วินาทีแรก
วินาทีแรก
ตอนนั้นน่ะเขายังหลอกเราไม่ได้และเขายังหลอกตัวเองไม่ได้
ถูกต้องมันยังใหม่อยู่เขาเรียกว่า ความเชื่อมโยงระหว่างอารมณ์กับเหตุการณ์ยังเข้มข้นอยู่ ตอนเนี้ยเหมือนทุบหัวปลาพี่ก๊อฟทุบหัวปลาตัวที่หนึ่งเราเพิ่งเลยเคยทำครั้งแรกครับ
อืม ครับ
ภาพปลากำลังโดนทุบอะครับ มันสะเทือนอารมณ์เราอยู่ แต่ถ้าเรากลายเป็นพ่อค้าขายปลาไปแล้วนะทุบตัวที่พันแล้วเราจะรู้สึกอะไรไหมตัวที่พัน
เออจริง
มันเป็นแบบนั้น ดังนั้นหากจะให้วิเคราะห์คลิปอะไรที่เกี่ยวกับคดีเนี้ยที่มันเกิดขึ้นมานานแล้ว คุณต้องเอาคลิปแรกมาให้ดูครับ ไม่ใช่คลิปล่าสุด
มันจะมี